ดูใจกันไปก่อนเจอเธอในวันแรกฉันก็ใจอ่อนในเวลานี้ยามที่ได้เจอเธอก็ไม่รู้ว่าลมได้พัดเธอผ่านไปใจยังเริ่มเริ่มอ่อนรอเธอกลับมาก็ยังชอบเธอคนเดิมถึงจะห่างไกลเวลามันเดินไม่หวนคืนสี่ปีผ่านมาจะดูแลเธอให้นานนานไปจนแก่ชราคิดถึงแต่เธอทุกช่วงเวลาโอเมกานดาจะนอนที่ไรก็เห็นแต่ภาพเธอตลอดชื่อสาวประดับประดาแต่มันซื้อจากกันดาไม่ได้พิศนักความคิดลืมมาต่อมาที่ไปสูงแต่มันคงไม่ง่ายที่พี่ทำทุกอย่างก็เพราะหวังจะจีบมันนี่ไหนอีกก็ไม่รังสิตพี่พอธรรมดามันก็ไม่มีปีกแต่ถ้าน้องไม่พร้อมพี่ก็พร้อมจะหลีกเอง โอ้แม่ชมงามแม่งามที่สุดโอ้เธอสวยเกินน่ารักไม่หยุดกลางคืนน่ากลัวเดียวโดนเคยฉุดดึกดื่นเข้านอนเดียวพามีมือ